สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าเป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่เปิดสอนเฉพาะระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2509 เพื่อเป็นแหล่งผลิตบุคลากรระดับสูงในการบริหารการพัฒนาประเทศ เนื่องจากทรงเล็งเห็นถึงความจำเป็นที่ประเทศไทยต้องมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยกันพัฒนาชาติ ดังพระราชปรารภที่ว่า ประเทศไทยมีความจำเป็นที่ต้องผลิตผู้เชี่ยวชาญสถิติ และผู้เชี่ยวชาญในสาขาอื่นๆ เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ สถาบันสร้างผู้นำระดับแนวหน้าของประเทศ และสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ จุดประกายทางปัญญา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศ ดังปรัชญาของสถาบัน สร้างปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลง WISDOM for Change คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิของสถาบันได้สร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ยอมรับของสังคมอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการจัดทำหลักสูตรโตไปไม่โกง เพื่อปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตแก่เด็กและเยาวชนไทย และยังใส่ใจสำรวจประเด็นปัญหาสำคัญของสังคม โดยจัดตั้งศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลเพื่อสะท้อนความคิดเห็นและความต้องการของประชาชนไปสู่รัฐบาลและสาธารณะ โดยหยิบยกประเด็นที่มีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ ครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ จึงเป็นศูนย์กลางของการสร้างองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืนอย่างแท้จริง ปัจจุบันนิด้าเปิดสอนหลักสูตรในระดับปริญญาโทและเอก ทั้งหลักสูตรภาษาไทยและหลักสูตรนานาชาติรวม 11 คณะ ดังนี้ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ มุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรเพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอย่างมืออาชีพ บนหลักธรรมาภิบาลและการพัฒนาที่ยั่งยืน โดดเด่นด้วยการสร้างผู้นำแก่องค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ปลัดกระทรวง อธิบดี และผู้ว่าราชการจังหวัดกว่าครึ่งประเทศ คณะบริหารธุรกิจ เปิดสอนโครงการปริญญาโททางบริหารธุรกิจแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นแห่งที่สองของประเทศไทยที่ได้รับการรับรองจาก The Association to Advance Collegiate Schools of Business หรือ AACSB ซึ่งมีเพียง5% ของสถาบันการศึกษาทั่วโลกที่จะได้รับการรับรองวิทยาฐานะจาก AACSB รวมทั้งได้ผลิต CEO ให้แก่องค์กรชั้นนำของประเทศจำนวนมาก คณะพัฒนาการเศรษฐกิจ ผลิตผู้นำที่สามารถประยุกต์ใช้องค์ความรู้ทางเศรษฐกิจ เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยมีศิษย์เก่าที่เป็นผู้นำภาคเศรษฐกิจจำนวนมาก รวมทั้งการได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นอย่างต่อเนื่องของนักศึกษา สมดังวิสัยทัศน์ของคณะที่ว่า รู้จริงเรื่องเศรษฐกิจ เติมความคิดสู่การพัฒนา คณะสถิติประยุกต์ พรั่งพร้อมด้วยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและประสบการณ์ด้านสถิติประยุกต์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ IT และเทคโนโลยีอันทันสมัย สอนให้ปฏิบัติงานได้จริง นอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย เพียบพร้อมด้วยเครื่องมือ ซอฟต์แวร์ และอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะช่วยสนับสนุนการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเพียงพอกับนักศึกษา คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม พัฒนาองค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการสร้างบุคลากรให้เป็นนักบริหารการพัฒนาสังคม และการจัดการสิ่งแวดล้อม ระดับแนวหน้าของประเทศ ดังจุดเด่นคณะ เรียนรู้บูรณาการศาสตร์ ปราชญ์การวิจัย ใฝ่คุณธรรม สร้างนวัตกรรม นำการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม คณะภาษาและการสื่อสาร เพียบพร้อมด้วยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษและญี่ปุ่น สามารถผลิตบุคลากรให้มีความชำนาญด้านการสื่อสารในทุกระดับ เข้าใจลึกซึ้งในการประยุกต์ศิลปวิทยาการการสื่อสาร ทั้งในระดับวิชาชีพ วิชาการ และการพัฒนาประเทศ ภายใต้ปณิธานของคณะ ภาษาและการสื่อสารเพื่อความเป็นเลิศ คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เป็นแห่งแรกในประเทศไทยที่เปิดสอนด้านทรัพยากรมนุษย์ในระดับคณะ มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติ และสร้างภาวะผู้นำอย่างแท้จริง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาองค์กรให้ยั่งยืน ด้วยปรัชญา องค์ความรู้คู่การปฏิบัติ มาตรฐานสากลด้านทรัพยากรมนุษย์ เทคโนโลยี การบริหาร ภาวะผู้นำและการพัฒนาองค์การ คณะนิติศาสตร์ มุ่งสร้างวิศวกรทางสังคม ให้รู้หลักกฎหมายและสังคมไทย ซึ่งเป็นองค์ความรู้สำคัญของนักบริหารในยุคโลกาภิวัตน์ด้วยปรัชญา นำนิติธรรมสร้างความรู้สู่การพัฒนา คณะการจัดการการท่องเที่ยว มุ่งมั่นสร้างนักวางแผนการท่องเที่ยวแห่งอนาคต เน้นการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อเสริมสร้างวิธีคิดแบบองค์รวม Holistic และเป็นคลังสมองการท่องเที่ยวของไทย และอาเซียน สอนโดยคณาจารย์ที่จบปริญญาเอก 100% คณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการ เป็นแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้นำนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ รวมเข้ากับหลักทางนิเทศศาสตร์ เพื่อต่อยอดพรมแดนความรู้ สร้างผู้นำยุคใหม่ ให้มีพลังขับเคลื่อนประเทศไทย ก้าวไกลสู่สากล วิทยาลัยนานาชาติ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ มุ่งมั่นพัฒนาให้นักศึกษาเป็นผู้นำยุคใหม่ระดับสากล โดยคณาจารย์มืออาชีพทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นการศึกษาที่อยู่ในบรรยากาศนานาชาติอย่างแท้จริง โดยมีเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการระดับสากล สถาบันมีความโดดเด่นอย่างแตกต่าง ด้วยการมีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และมีคุณวุฒิระดับปริญญาเอกเกือบ90%ซึ่งสูงสุดในประเทศไทย มีสิ่งแวดล้อมที่ดี สวยงาม ร่มรื่น เป็นธรรมชาติ ในบรรยากาศ Green University มีห้องสมุดแบบ Living and Digital Library ที่ได้รับการยอมรับว่าทันสมัยที่สุดในอาเซียน พร้อมด้วยระบบฐานข้อมูลออนไลน์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สามารถค้นคว้าข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ครบถ้วน และรอบด้าน เป็นประโยชน์ต่อการศึกษางานวิจัยเป็นอย่างยิ่ง มีระบบสารสนเทศครบวงจร ทั้งด้านการบริหารและการศึกษา เป็น e-University อาคารเรียนมีความทันสมัย หรูหรา ห้องเรียนและห้องประชุม พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีสวัสดิการครบถ้วนสมบูรณ์ตามมาตรฐานมหาวิทยาลัยระดับสากล ทั้งห้องพยาบาล ห้องฟิตเนส ห้องพักนักศึกษา ห้องสันทนาการ ศูนย์อาหาร และบริการอินเทอร์เน็ตฟรี มีระบบ Wi-Fi รองรับทุกพื้นที่ภายในสถาบัน พร้อมศูนย์บริการด้านไอที นิด้ามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง ได้รับผลการประเมินระดับสูงมากมาโดยตลอด ทั้งยังได้รับการรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาจากสมศ.อยู่ในระดับดีมากทุกหน่วยงาน สถาบันมีเครือข่ายความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยทั่วโลก มีการจัดประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการจัดกิจกรรม Summer Camp เพื่อเปิดโอกาสให้แก่นักศึกษาอาเซียนและเอเชีย ได้พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน นอกจากนี้สถาบันยังได้จัดตั้งห้องสมุดถนัดคอมันอาเซียน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการค้นคว้าศึกษาเกี่ยวกับอาเซียน รวมทั้งการจัดฝึกอบรมแก่ประเทศเพื่อนบ้าน และการให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษานานาชาติด้วย สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง คือ สถาบันได้บรรจุความรู้เกี่ยวกับอาเซียนในทุกหลักสูตร กำหนดให้นักศึกษาภาคปกติทุกคน ต้องศึกษาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษอย่างน้อย 6 หน่วยกิต และทุกหลักสูตรต้องเปิดสอนเป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อย 2 วิชา นิด้ามุ่งมั่นจะเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำทั้งในระดับชาติและระดับสากล